สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ เช้านี้พบกันอีกแล้วค่ะ มีเรื่องพูดคุยให้เพลิดเพลินบ้างตามปกตินะคะ ถ้าไม่ได้ทำคลิปก็คิดถึงท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราคุยแบบสบายๆนะคะ โต๊ะหน้าบ้านนะคะ ข้างบ้านไม่ใช่หน้าบ้าน ดื่มกาแฟลดน้ำหนัก น้ำหนักยังไม่ลดเลยค่ะท่านผู้ชม ทุกๆคนเป็นยังไงบ้างคะเช้านี้ดื่มกาแฟนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทุกๆคนเช้านี้เริ่มต้นชีวิตด้วยการทำงานเป็นยังไงบ้าง มีเรื่องอะไรที่ตื่นเต้นบ้าง มีเรื่องอะไรที่ทำให้ทุกท่านรู้สึกกระปรี้กระเปร่า มีพละกำลังจิตใจที่จะเดินหน้าสู้กับภาวะเศรษฐกิจนะคะ เป็นยังไงบ้าง มีความสุขแบบไหนบ้าง ได้ท่องเที่ยวที่ไหนบ้าง มีคนมาเยี่ยมที่ครอบครัวไหม หรือว่ามีโปรแกรมที่จะไปเยี่ยมใครๆที่ไหน หรือว่าบางคนเดินทางไปต่างประเทศคะ ค่ะ คนเรามักจะได้ยินบ่อยๆนะคะคำว่าติดกระดุมเม็ดแรก แล้วเม็ดที่สองก็จะติดผิดพลาดไปหมด ก็ประมาณว่าการวางแผนใช้ชีวิตนะคะ หรือวางแผนที่จะทำงาน หรือวางแผนที่จะปรับปรุงในหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เรื่องเรื่องการคบเพื่อนคบฝูง ถ้าเราเลือกคนผิดก็แบบเดียวนั่นแหละค่ะ การที่จะเลือกคู่ครองด้วยนะคะ ถ้าเราเลือกคู่ครองผิดก็เหมือนติดกระดุมนี่แหละค่ะ เม็ดแรกติดผิด เม็ดที่สองที่สามก็ผิด ก็ต้องเปลี่ยนปรับใหม่นะคะ ชีวิตคู่ครองบางคนก็โชคดีนะคะ ได้สามีดี ได้ภรรยาดี บางคนก็โชคร้ายนะคะ แต่นั่นก็เป็นเพราะว่าอาจจะเกิดจากการผิดพลาดที่เรา ไม่คำนึงตั้งแต่แรก ไม่ได้มองให้ถ่องแท้ บางคนก็ไปมองที่ความหล่อ บางคนก็ไปมองที่ความสวย บางคนเอาชนะใจผู้ชายด้วยการไปศัลยกรรม เสริมจมูกนะคะ ยกนั่นยกนี่ ยกอกให้ดึงดัง ความจริงแล้วเป็นสิ่งหลอกลวงทางสายตาทั้งนั้นแหละค่ะ ความดีเท่านั้นนะคะ ที่สร้างความดีโดยที่ไม่หลอกลวงสายตาใครๆ ทั้งคนในครอบครัวและนอกครอบครัวหรือกับใครๆนะคะ แต่เราต้องมีความจริงใจกับคนที่เราควรจริงใจด้วยนะคะ ไม่ใช่จริงใจทั่วไปหมด จริงใจทั่วไปหมด เราก็ไปเจอคนที่ไม่จริงใจกับเรา เราก็จะเสียความรู้สึกทีหลังนะคะ ปัญหาครอบครัวที่จะเกิดขึ้นตามเนื้อข่าวต่างๆนะคะ ในแต่ละช่องแต่ละช่องปัญหาครอบครัวพ่อแม่ตีลูก พ่อเลี้ยงตีลูก แม่เลี้ยงตีลูกตั้งแต่อายุน้อยๆที่ประเภทว่ายังไม่รู้ผิดไม่รู้ถูก ทั้งๆที่ว่ายังเป็นเด็กเล็กๆยังต้องล้างก้นล้างอึให้ ก็ไปทุบไปตีเขาทารุณเด็กถือว่าผู้ที่กระทำกับเด็กน้อยๆนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่ใช้ไม่ได้นะคะ ใช้ไม่ได้ ยัดเยียดความทารุณกับเด็กนะคะ ใช้ไม่ได้ สถานที่เลี้ยงเด็กก็แล้วกัน หรือแม้แต่สถานที่ที่เรียกว่าเด็กอนุบาลก็แล้วกัน ถ้าว่าครูหรือพี่เลี้ยงต่างๆเนี่ยทารุณเด็กก็เรียกว่า ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เราย้อนกลับมาในปัญหาครอบครัวของแต่ละบ้านแต่ละบ้านนะคะ ทั่วทั้งประเทศนะคะ เรามาพูดในกลุ่มพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงก่อนนะคะ กลุ่มพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงเนี่ยบางคนก็ใจดีดีนะ รักลูกเลี้ยง เนี่ยเหมือนกับลูกในไส้ บางคนรังเกียจลูกเลี้ยง แต่ว่าอยากจะเอาแม่เขา บางคนรังเกียจลูกเลี้ยง แต่อยากจะเอา เขามาทำผัวนะคะ อันนี้ปัญหาในสังคมครอบครัวนะคะ ชั่วตาปีสีตาชาตินะคะ มักจะเจอแบบนี้ไม่มีคำว่าหมดสิ้น เพราะอะไรคะ เพราะว่าคนเราไม่ใฝ่รู้เรื่องคำว่าศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมนะคะ